ตอนนี้ช่อง Board Game Wanderer ของเรามี TikTok แล้วนะครับ เข้ามาติดตามช่องเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อย ตอนนี้เพิ่งจะทำช่อง ยังไม่มีคนติดตามเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเราเจอกันใน TikTok นะจ๊ะ สวัสดีครับทุกคน JC จาก Board Game Wanderer นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นเกม Party นะครับ เกมฮาๆนะในช่วงทำเซียนเหมือนเรียนมานะครับ เกมนี้ชื่อเกมว่า The Awesome Game of Me ก็จริงเกมนี้หลักการมันง่ายมากครับ มันเหมือน Card Against Humanity นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ เกมนี้เนี่ยเหมือนกับแบบพวก Joking Hazard มาเนี่ยนะ คือมันจะได้พวกของการ์ดตัวมีมา แล้วก็เป็นพวกกรอบคำพูดครับ เราต้องมา matching กันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าในกล่องมันมี component อะไรบ้างนะครับ แล้วก็วิธีการเล่นคร่าวๆเป็นยังไงนะ โอเคครับ นี่ก็คือหน้าตาของ component ในเกมนะครับ คือกล่องมันจะแบบว่าสไลด์ออกมานะครับ มันจะมีการ์ดเรียงตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็เราก็สไลด์ฟึบออกมานะครับ ให้ความรู้สึกดีมากเลยนะ เล่นได้ 3-6 player นะครับ มันใช้ภาษาอะไรวะเนี่ย แล้วก็อายุ 14 ปีขึ้นไปนะครับ ที่แนะนำนะ ก็ มาดูกันนะครับ มันจะมีพวกการ์ดที่เป็นการ์ดรูปภาพต่างๆนะครับ จะบอกว่าค่อนข้างจะ มี การ์ดให้เลือกเยอะนะครับ แต่มันไม่ค่อยจะพีคเท่าไหร่ ผมว่ามันเป็นการ์ดที่มาจากพวกของ พวกเว็บขายรูปอะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะไปซื้อลิขสิทธิ์มานะ แล้วก็จะมี ตัวของธีมในแต่ละรอบที่เราจะเล่นนะครับ แล้วก็จะมีตัวของกรอบคำพูด ซึ่งกรอบคำพูดก็คือการแคปชั่นมีมนั่นเองนะครับ มีเยอะนะ ในนี้จะมีเขียนบอกอยู่แล้วนะครับว่า เราจะต้องจั่วเท่าไหร่ยังไงนะครับ ก็คือว่า เริ่มต้น set up นะครับ สมมุติว่า เราเล่นขั้นต่ำก็คือ 3 คนแล้วกันนะ เริ่มต้นมาถึงเนี่ย เราจะต้องจั่วการ์ดนะครับ การ์ดรูปภาพเนี่ยเราก็ปิดนะ อย่าให้คนอื่นเห็น แต่นี่ผม เปิดอย่างนี้ เอ้ย คนนี้หน้าคุ้นๆ หน้าคุ้นๆนะครับ เจ้าพ่อแห่งมีมนะครับ แล้วก็ต้องจั่วไปครับ 5 คนละ 5 ใบนะ 1 2 สมมุติเล่น 3 คนแล้วกัน เริ่มต้นที่ตัวของรูปภาพก่อน แล้วก็ตัวของ คำพูดนะครับ capture นั่นเองนะ capture โอเค อันนี้ผมใส่กลับไป ปึ๊บ มาคนละ 5 นะครับ 1 2 ไม่ต้องสับละ อันนี้สอนเล่นก็เอาง่ายๆไปก่อนแล้วกัน นะครับ 5 คนละ 5 แล้วก็ อันนี้ theme deck นะครับ เริ่มต้นมาถึงเนี่ยเขาจะให้เลือกครับว่าใครจะเป็นตัวของ dealer นะครับในรอบนั้น ก็คือเหมือนเป็นคนเป็นกรรมการนั่นแหละ สมมุติว่าผมเป็นกรรมการเองแล้วกันนะ สมมุติเป็นกรรมการเนี่ย เราก็จะไม่ต้องทำอะไรครับ แล้วก็เริ่มต้นมาถึงเนี่ยเวลาการ set up นะครับ เราจะต้อง ให้ผู้เล่นนะครับ ดู รูปของเขา แล้วก็เริ่มจากคนที่อยู่ซ้ายมือเนี่ย หลังจากที่เขาได้ 5 ใบแล้วใช่ไหมครับ เขาจะต้องจั่วเพิ่มอีก 1 ใบปุ๊บ เอาที่มันปิดอยู่แล้วกัน แล้วพอจั่วปุ๊บเขาก็ต้องเลือกนะครับว่าเขาจะเก็บใบไหนไว้นะครับ แล้วเขาต้องเอาใบนึงเนี่ยเอาออก สมมติว่าเขาไม่เอาใบนี้นะเขาก็เอาออกแล้วก็ส่งให้คนต่อไปครับ คนต่อไปเนี่ยก็จะดูนะครับว่าการ์ดของเขาเนี่ย เขาจะเก็บใบไหนนะครับ ถ้าเขาไม่เอาก็ทิ้งมาใบหนึ่ง แล้วก็มันก็จะมาอยู่ที่คนสุดท้ายนะครับ แล้วก็เลือกทิ้ง1ใบนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ส่วน ไอ้ คำพูดนี้ก็เหมือนกันนะครับ เขาจะเริ่มจากคนทางขวาแล้ว คนทางขวาเนี่ยจะมีทั้งหมด5ใบใช่ไหมครับ แล้วก็จั่วเพิ่มมา1ใบ จริงๆมันต้องคว่ำหมดเลยนะ อันนี้ผมหงายให้เห็นเฉยๆ1ใบเหมือนกัน แล้วก็ทิ้ง1นะครับ วนมาทางนี้นะครับ แล้วเขาก็เลือกเลือกเลือกว่า เอ๊ะ จะไปไหน แล้วก็ทิ้ง1ใบ วนกลับมาหา dealer dealer ก็เลือกนะครับ แล้วก็ทิ้ง1ใบเหมือนกัน ก็เหมือนเป็นการแบบ ให้เราโละการ์ดเคลียร์การ์ดประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้ การเล่นเนี่ยครับ เราก็จะให้ ตัวของ dealer เนี่ยจั่วนะครับ จริงๆคุณสับก็ได้นะ นี่อย่างนี้ แล้วก็เปิดมาเลยครับว่าตอนนี้เราจะเล่นหมวดไหนนะครับ สมมติว่าเราเล่นหมวด insult นะครับ เราก็จะต้อง match รูปภาพนะครับ กับคำพูดเนี่ยให้มันตรงกับหมวดนั้นนะครับ มันก็จะมีหลายหมวดนะ มีหมวดแบบ injury เนี่ยครับ winning dad jokes นะครับ animals อย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดคุณได้ animal อย่างเงี้ย คุณก็ต้องพยายามหาให้มันตรงมากที่สุดนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นะ แล้วคนนี้มาเลือกนะครับ เป็นอย่างนี้นะ อันนี้คนทางขวานะครับ อันนี้คนทางซ้ายนะครับ เดี๋ยวให้ คนดูทางบ้านเป็นคน โหวตนะครับ <laughs> ว่ารูปไหนจะชนะนะครับ ในหมวด Animal นะครับ ระหว่าง2รูปนี้นะครับ รูปซ้ายก็คือ I need my 15 hours of beauty rest นะครับ ส่วนทางขวาบอกว่า I love you but I have to kill you นะครับ เลือกเอานะครับ ว่า <laughs> ไหนจะชนะนะครับ ก็พอเลือกเสร็จปุ๊บ นี่ไง คนที่เป็นคนเลือกก็คือ dealer นะครับ ในรอบนี้ว่าใครจะชนะ นะครับ อันนี้มีผู้เข้าแข่งขันมาอีกคนหนึ่งนะครับ เป็นผู้ท้าชิงนะครับ เขาบอกมาอย่างนี้ครับ I like butter on my roll <laughs> นะครับ ก็สมมุติว่าผมเลือกว่าอ่ะคนนี้ชนะแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมนี่ชอบแมวนะครับ คนนี้ชนะก็เก็บการ์ดนี้ไว้นะครับ แล้วก็ใครครบ 5 เซตก่อนก็เป็นคนชนะนะครับ แค่ 5 เซตนะ แล้วก็ เวลาเล่นจบรอบใช่ไหมแล้วก็วน dealer ต่อไปนะครับ ให้คนอื่นเป็น dealer ต่อ ยิ่งเล่นหลายคนยิ่งมีหลายมีมนะครับ มีหลายตัวเลือก ก็เป็นเกมที่เล่นง่ายๆนะครับ เหมือนเล่นในวงเล่าเล่นอะไรเงี้ยนะครับ เอาฮานะ ประมาณนี้นะครับ ใครมีคำถามอะไรลองคอมเมนต์ถามมาได้ครับผม ก็นั่นก็เป็นทั้งหมดนะครับของการเล่นเกมนี้นะ easy มากนะครับ แต่น่าจะเป็นเกมที่เรียกเสียงหัวเราะนะครับ ดูว่าใครจะเป็นเจ้าแห่งการคิดมีมนะครับในกลุ่มของคุณนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สมัครสมาชิกยังทำได้เหมือนเดิมนะ แล้วก็ขอฝากไว้หน่อยนะครับสำหรับคนที่ชอบเรื่องของการรีวิวหนังนะครับ ชอบช่องหนังก็ตามไปที่ Movie Wanderer ได้นะครับ เป็นช่องที่ผมทำเองเหมือนกันนะครับ รีวิวหนังรีวิวซีรีส์นะครับ ออกทุกวันนะครับ เพราะว่าดูทุกวันนะ ก็เดี๋ยวเจอกันต่อไปในคลิปหน้าครับ ผมไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ